อยากสุขภาพดี แข็งแรง อายุยืน ผิวสวย ต้องรู้จักสิ่งนี้ครับ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากที่จะมีเรือนร่างที่สวยงามดูดี หรือว่าจะแก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ หรือหัวล้านผมบางผมร่วง เชิญท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆตรงนี้นะครับ ที่มีรูปอาจารย์อยู่นะครับ จะพาท่านข้ามไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านั้นนะครับ สังเกตบรรทัดที่สี่นะครับ ใช้นิ้วจิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามมาเป็นเพื่อนกับอาจารย์ได้นะครับ สำหรับนะครับ สิ่งนี้นะครับ นั่นก็คือโปรตีนครับ ปัจจุบันนี้นะครับ คนไทยนะครับ ทานโปรตีนไม่ถึงครับ เพราะว่านะครับ การที่จะทานโปรตีนถึงเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ ในอุดมคติเนี่ย มันเป็นเรื่องยากครับ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ย เราต้องทานโปรตีนนะครับ อย่างต่ำให้ได้นะครับ หนึ่งกรัมต่อหนึ่งกิโล ถ้าลองคิดดูนะครับว่า ปลาหนึ่งขีดให้โปรตีน ยี่สิบสี่กรัม ไก่หนึ่งขีดให้โปรตีน ยี่สิบเจ็ดกรัม หมูหนึ่งขีดให้โปรตีน ยี่สิบเจ็ดกรัม หรือเนื้อวัวหนึ่งขีดให้โปรตีน สามสิบกรัม ถ้าหนึ่งวันถ้าท่านจะทานให้ครบ หมายถึงว่าท่านจะต้องทาน สิ่งที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนี้ประมาณ สองขีดครึ่ง นะครับ อยู่ในมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คนไทยขาดโปรตีนส่วนใหญ่ครับ และความสำคัญของโปรตีนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขาดมันไปแล้วนะครับ มันจะทำให้ กล้ามเนื้อของเรานะครับ ลีบครับ นะครับ กล้ามเนื้อไม่มีครับ เพราะว่าโปรตีนนะครับ มีส่วนสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อ นอกจากนี้นะครับ ยังทำให้นะครับ มันหิวนะครับ เพราะว่าโปรตีนนะครับ มันยังช่วยเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ มันช่วยให้เราอิ่มนะครับ แล้วก็ย่อย แล้วก็ทำให้เราเกิดความที่ไม่อยากอาหารนะครับ และนอกจากนี้นะครับ โปรตีนนะครับ ยังเป็นส่วนที่นะครับ เพิ่มเติม เรื่อง การซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรา เช่นอวัยวะภายในของเรานะครับ ปอดตับหัวใจม้ามอะไรพวกนี้นะครับ สมองพวกนี้นะครับ ต้องอาศัยโปรตีนทั้งสิ้นนะครับ โปรตีนนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีเป็นกระป๋องนะครับ มีเป็นผงนะครับ ถ้าจะเลือกทานนะครับ ควรจะทานโปรตีนจากพืชนะครับ เพราะมันไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน อ่า โปรตีนจากสัตว์นะครับ ที่เป็นผงเป็นกระป๋องนะครับ มันก็จะมี ไขมันมีน้ำตาลที่ท่านพลิกดูฉลากด้วยนะครับ ว่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับ สำหรับนะครับ อ่า นอกจากนี้นะครับ ความสำคัญของโปรตีนนะครับ ก็ยังนะครับ ช่วยให้นะครับ อ่า ใช้พลังงานเก่าๆนะครับ นั่นก็คือนะครับพลังงานของท่านเก่าๆนะครับ ก็คือไขมันนะครับ ออกมาจากร่างกายของท่านนะครับ ก็ทำให้ท่านนะครับสามารถที่จะนะครับลดพุงลดหุ่นลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ โปรตีนนี่นะครับสำคัญจริงๆนะครับ ท่านก็นะครับลองดูนะครับว่า ตัวเองเนี่ยขาดโปรตีนไหมถ้าตัวเองขาดโปรตีนนะครับ ก็รีบๆเสริมนะครับ สนใจในเรื่องของโปรตีนคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ช่วยอาจารย์กดหัวใจ กดแชร์ให้เพื่อน กดติดตามไว้นะครับ เพื่อสาระความรู้ดีๆ ทุกวันแบบนี้นะครับสองคลิปนะครับ สวัสดีครับ